คนไทยเชื้อสายจีนในบอร์ดอาเซียน รวมตัวกันสั่งสอนชาวเขมรเป็นชุด หลังชาวเขมรโชว์ความไม่รู้ของตนเอง บอกว่าคนไทยเชื้อสายจีนในเมืองไทย ยังไงก็ไม่ใช่คนไทย เล่นเอาคนไทยเชื้อสายจีนของขึ้น รุมสั่งสอนจนไปไม่เป็น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดิมทีผมตั้งใจจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับกรุงเทพที่ได้รับการจัดอันดับนะครับ ให้ติด 1 ใน 20 เมืองทั่วโลกที่มีมหาเศรษฐีมากที่สุดประจำปี 2024 โดยเขาจะนับจากจำนวนของมหาเศรษฐีที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นๆ และถ้าหากว่าเราจะโฟกัสไปที่ประเทศในย่านอาเซียนนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นกรุงเทพนะครับ อยู่อันดับที่ 11 สิงคโปร์นะครับ อยู่อันดับที่ 15 และจาการ์ตาอยู่อันดับที่ 17 สำหรับเรื่องการจัดอันดับตรงนี้ ถ้าหากมองเผินๆเหมือนจะเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ายังดีไม่สุด เพราะเป็นทรัพย์สินของคนกลุ่มเดียว ไม่ได้เกี่ยวกับผู้คนในเมือง แต่ก็อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนไปจากที่คิดไว้ตอนแรก เพราะว่าดันมีชาวกัมพูชาบางส่วนนะครับ ที่แชร์ความคิดเห็นที่ทำให้เรานะครับเห็นว่าพวกเขาไม่เข้าใจสังคมที่มีความหลากหลายของคนไทย ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพวกเขาไม่รู้จริงๆ หรือว่าแกล้งไม่รู้ว่าคนไทยเชื้อสายจีน หรือว่าคนไทยเชื้อสายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแขกฝรั่ง เอเชีย หรือว่าเชื้อสายอื่นๆเนี่ยถ้าหากว่าเกิดบนผืนแผ่นดินไทย มีบัตรประชาชนไทย เราก็ถือว่าเป็นคนไทยทั้งหมด และคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ต่างจากคนจีนแผ่นดินใหญ่ ที่อพยพเข้าไปกอบโกยผลประโยชน์ในประเทศรอบข้าง ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นลาวหรือว่ากัมพูชาก็ดี เอาละว่าแล้วเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาบางส่วน ที่เป็นคนต้นเรื่องทำให้คนไทยเชื้อสายจีนไม่พอใจก่อนนะครับ สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับ ชาวกัมพูชาคนนี้ก็เข้ามากล่าวว่า สำหรับไทยมหาเศรษฐีทั้ง 49 คน เป็นคนจีนทั้งหมด แต่ว่าคนไทยยังคงยากจนอยู่ คนจีนในประเทศไทยเนี่ยยังไงก็เป็นคนจีนไม่ใช่คนไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวเขมรคนนี้ก็กล่าวเสริมว่า 100% ของมหาเศรษฐีในประเทศไทยเป็นคนจีน ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวเขมรคนนี้ก็เข้ามาอวดว่าที่พนมเปญมีออกญามากกว่า 1,000 คน และเท่าที่ฉันรู้มีมหาเศรษฐีชาวเขมรหลายคนที่อาศัยอยู่ในยุโรปและอเมริกา เอาละครับและจากความคิดเห็นของชาวเขมรเหล่านี้นะครับ ก็ทำให้คนไทยนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นคนแรกนะครับที่เข้ามากล่าวว่า ก็ฉันเนี่ยคนไทยเชื้อสายจีน ฉันไม่ใช่คนจีน ฉันคือคนไทย ขอให้คนจีนเข้าไปในกัมพูชาเยอะๆ และเอาทรัพยากรทั้งหมดกลับไปจีนด้วยเถอะ สาธุ ต่อมาเลยนะครับคนนี้กล่าวเสริมว่าฉันเป็นคนไทยเชื้อสายจีนฉันจะบอกอะไรให้คุณรู้คนไทยเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นคนไทย 100% ฉันไม่เคยคิดว่าตนเองเป็นคนจีนเพราะว่าฉันเป็นคนไทยแต่ว่ามีเชื้อสายจีนและถึงแม้ว่าฉันจะมีเชื้อสายจีนก็ตามแต่ว่าแผ่นดินไทยคือบ้านของฉันและฉันเป็นคนไทยไม่ใช่คนจีนก่อนจะแสดงความคิดเห็นควรหาข้อมูลที่ถูกต้องเสียก่อนอย่าแสดงความคิดเห็นของคุณโดยปราศจากความรู้มันดูไม่ฉลาดเลยประเทศจะพัฒนาคนในประเทศต้องฉลาดในเรื่องข้อมูลถ้าจะบอกว่าคนเชื้อสายจีนในไทยเป็นคนจีนขอให้หยุดคิดไปเลยเพราะว่าคนเชื้อสายจีนที่เกิดในประเทศไทยเป็นคนไทย 100% เพราะว่ามีบัตรประจำตัวประชาชนไทยและเกิดในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาครับคนไทยคนนี้ก็เข้ามาประชดประชันว่าแรงงาน 100% ในประเทศไทยมาจากกัมพูชาโดยเฉพาะในด้านของการก่อสร้าง และจากเม้นนี้ก็มีชาวเขมรนะครับมากล่าวแย้งว่าไม่ใช่ส่วนใหญ่เป็นแรงงานพม่าแต่ว่าแรงงานกัมพูชามีนิดหน่อยเอง และจากคำโต้แย้งของชาวเขมรคนนี้นะครับความคิดเห็นต่อมาก็ตอบว่าอะไรนิดหน่อยรัฐบาลไทยระบุว่าแรงงานกัมพูชามีมากกว่า2ล้านคนทำงานทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายในประเทศไทยคุณควรค้นหาข้อมูลก่อนแสดงความคิดเห็นคุณอาจมีคุณภาพชีวิตที่ดีในกัมพูชาแต่ไม่ใช่สำหรับพวกเขานั่นคือเหตุผลที่พวกเขา พยายามข้ามพรมแดนเพื่อมาหางานทำในประเทศไทยต่อมาครับกล่าวว่าในประเทศไทยคุณไม่สามารถแยกระหว่างคนไทยและคนจีนได้พวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่มีชื่อและนามสกุลเป็นภาษาไทยเราทุกคนที่นี่เป็นพี่น้องกัน ต่อมาครับบอกว่าฉันเป็นคนไทยแต่ว่าฉันไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดบรรพบุรุษของคนไทยเชื้อสายจีนย้ายมาเมืองไทยเมื่อ100กว่าปีที่แล้วพวกเขาเกิดในไทยและเป็นพลเมืองไทยส่วนใหญ่พูดภาษาจีนไม่ได้ด้วยซ้ำไม่เหมือนกับผู้อพยพชาวจีนที่เพิ่งย้ายเข้ามาในบางประเทศ ต่อมาครับกล่าวว่าคนที่เกิดในประเทศไทยต่างก็มีสิทธิเท่าเทียมกันเหมือนกันทั้งหมดฉันรักประเทศไทยคนไทย40ล้านคนเป็นเชื้อสายจีนแต่ว่าเราทุกคนเป็นคนไทยเราเกิดและเติบโตบนพื้นแผ่นดินไทย มาที่มุมมองของคนไทยคนต่อมานะครับกล่าวว่าคุณต้องได้รับการศึกษาที่ถูกต้องการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญถ้าหากว่าคุณยังไม่รู้จักประเทศไทยอย่างถูกต้องจงอย่าแสดงความคิดเห็นตลกๆเพราะว่ามันจะแสดงให้เห็นถึงความเขลาของคุณ ต่อมาครับประชดประชันว่าน่าเสียดายที่รัฐบาลกัมพูชาของคุณรับใช้คนจีนทุกคน คนเขมรน่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นถ้าหากว่าได้เรียนรู้มากขึ้น ไม่อิจฉาและเลียนแบบคนไทยที่ร่ำรวยกว่าเขมร10 เท่า ต่อมาครับบอกว่าพวกเขาเป็นคนไทยนะ มันคงไม่ต้องสงสัยเลยเกี่ยวกับการศึกษาของเขมร คนที่ร่ำรวยที่สุดในเขมรเห็นว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน และนอกจากนี้ยังมีคนจีนด้วยนี่นะ ต่อมาครับคนนี้ก็มาสั่งสอนว่าคุณเข้าใจผิดแล้ว ในประเทศไทยเราทุกคนเป็นคนไทย ไม่ว่าจะเชื้อชาติใดก็ตาม เราทุกคนพูดภาษาไทย และมีสัญชาติไทย เราไม่อนุญาตให้ชาวจีนขุดคลองในประเทศของเรา หรือว่ายอมเป็นหนี้ชาวจีนจำนวนมาก และเราไม่อนุญาตให้ชาวจีนมีฐานทัพบนดินแดนของเรา ต่อมาครับ ทุกเชื้อชาติในประเทศไทยเป็นคนไทย เราทุกคนเป็นคนไทย และเราก็ไม่แบ่งแยก ทุกคนในประเทศไทยช่วยสร้างประเทศนี้ตามทักษะของพวกเขา รายได้มากหรือว่าน้อยขึ้นอยู่กับความขยัน และงานของคนรวยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และมีความเสี่ยงสูง คนเชื้อสายจีนในไทยอยู่ในไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา หรือก่อนนั้น ปัจจุบันเป็นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ที่ตั้งของพระราชวัง เป็นหมู่บ้านไทยจีน กล่าวคือตั้งแต่วันแรกของประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์เราก็มีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ที่นั่นแล้ว ราชอาณาจักรไทยสร้างขึ้นโดยคนทุกเชื้อชาติ ไทย ลาว จีน มอญ มาเล อินเดีย เปอร์เซีย และอีกหลายร้อยคน ทุกคนเป็นสมาชิกของอาณาจักรนี้ เรื่องราวมันเข้าใจง่ายมาก แต่ว่าถ้าคุณไม่เข้าใจแสดงว่าประเทศของคุณแตกแยกมาก ต่อมาครับคนนี้กล่าวว่าเจ้าคนงี่เง่าเอ้ย ไทยก็คือไทย ข่าวนี้ก็ชัดเจนมาก ทุกคนเห็นธงชาติไทย แต่ไม่มีใครเห็นธงชาติกัมพูชา ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนที่เป็นชาวเวียดนามนะครับ ก็เข้ามาแชร์ตรงนี้ว่า ฉันขอบอกอย่างหนึ่งว่า เมืองหลวงของประเทศต่างๆในอาเซียน สามารถติดอันดับได้หมด ยกเว้นพนมเปญ ต่อมาครับ มหาเศรษฐีได้แก่คนไทย จีน อินเดีย ยุโรป ที่เกิดในประเทศไทย โดยมีสัญชาติไทย พวกเขาเป็นคนไทย พูดไทย และอาศัยอยู่ในประเทศไทย คุณและคนของคุณจำเป็นต้องได้รับการศึกษาเพิ่มเติม ต่อมาครับกล่าวสั้นๆว่าประเด็นคือพวกเขาเป็นมหาเศรษฐี แต่ว่าคุณไม่ใช่ จบนะ มาที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ คนนี้ก็เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ ก็เข้ามาเสนอแนะว่า ฉันอยากให้ YouTube มีสารคดีเกี่ยวกับคนไทยเชื้อสายจีน แต่ว่าหาไม่ได้เลย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ฉันได้รู้ว่าในประเทศไทยมีประชากรชาวจีนมากที่สุดในอาเซียน และสำหรับฉันแล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของพวกเขาในประเทศไทย ฉันเคยดูสารคดีสั้นเกี่ยวกับชาวจีนในอินโดนีเซียและมาเลเซียมาแล้ว ฉันหวังว่าจะมีสารคดีเกี่ยวกับชาวจีนในประเทศไทยและอาเซียนให้มากขึ้น ครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ไปในทิศทางไหนกันบ้างยังไงก็แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นแชร์มุมมองกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับคงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ